Thưa quý khách, máy bay của chúng ta chuẩn bị hạ cánh. Check that your seatbelt is firmly fastened. Please be informed that passengers are not to
สวัสดีครับทุกคนนะครับ จะบอกว่าเป็นการมาเวียดนามครั้งแรกของผมนะครับ โดยผมบินมาลงที่โฮจิมินห์นะครับ ในช่วงกลางคืนเป็น flight ค่อนข้างดึกนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องรีบหาโรงแรมแล้วก็เข้านอนเลยนะครับ ซึ่งจะบอกว่ามาถึงก็โดนหลอกเลยนะครับ ก็คือโดนแท็กซี่นะครับที่สนามบินไปโรงแรมที่พักเนี่ยหลอกนะครับ เหมือนจริงๆค่ารถน่าจะประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ว่าผมจ่ายไปอ่ะมันคูณเป็นเงินไทยแล้วประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับ เพราะว่าตอนจ่ายคือเขาบอกยังไงเราก็จ่ายแบบนั้นคือไม่ทันได้ระวังนะครับ ก็งงๆตัวเลขอยู่ก็เลยโดนหลอกเรียบร้อยนะครับ ครั้งต่อไปก็จะระวังมากกว่านี้ครับผมอยู่ที่โฮจิมินห์ไม่นานครับ อยู่แค่วันเดียวนะครับ แล้วก็บิน flight ดึกไปที่ฮานอยเลยนะครับผม นะครับ ด้วยเวลาด้วยข้อจำกัดบางอย่างครับ ก็เลยจำเป็นต้องรีบไปครับผม เวียดนามทำให้ความคิดผมเปลี่ยนไปจริงๆครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดที่อยากจะมาเวียดนามเลยนะครับ แต่ว่ามาครั้งนี้ก็ทำให้ ชอบวิถีชีวิตนะครับ แล้วก็ความ เป็นเวียดนามมากๆนะครับ ที่นี่ก็ต้องทานเฝอครับ แล้วก็ ดื่มกาแฟแบบชาวเวียดนามนะครับ ที่สำคัญการเดินทางก็จะเดินทางด้วย Grab นะครับ ซึ่งสะดวกสุดเลยครับผม
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh.
ชมบรรยากาศฮานอยยามค่ำคืนครับ หลังจากนั้นนะครับก็แวะไปที่รูฟท็อปนะครับ
There's no way I can save me.
ไป นั่งชิลๆสักนิดหนึ่งครับ
I really wanna try, but nothing gonna make me.
ชินจ่าวครับ พาทุกคนชมบรรยากาศนะครับในช่วงเช้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะได้ยินเสียงแตรเป็นระยะนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเวียดนามนะครับ ซึ่งเราควรเข้าใจแล้วก็ให้เกียรติในวัฒนธรรมที่แตกต่างของแต่ละพื้นที่นะครับ
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them.
ถึงเวลาต้องกลับไปทำงานแล้วนะครับ มาครั้งนี้อาจจะรีบๆไปสักนิดนึงนะครับ ก็เลยทำให้ อ่าถ่ายบรรยากาศไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้มาใหม่แล้วมาถ่ายให้กับทุกคนได้ดูใหม่นะครับ ไว้เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine.